นั่ง ครับสวัสดีครับก็เด็กๆเริ่มโตกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองเล่นบอลกันนะเอาแบบสั้นๆไม่ต้องเยอะเล่นบอล เดี๋ยวจะจับให้ผมไว้ก่อนรอบแรกจะจับให้ผมไว้ เดี๋ยวรอบสองจะปล่อยให้ผม เอานะ รอบแรกนะ รอบแรกนะครับรอบแรกไป ใครจะได้บอลไอ้เบ้นอะไรกัน เร็ว ใครได้บอล
ติงตังวิ่งไปเอาตัวเดียว
ฮะ
ติงตังไปเอาตัวเดียว
อ้าว คนไหนได้บอลมาแล้ว โอ้ คนไหนได้บอล เบนนุ่น
ตอนแรกเป็นติงตัง
คนไหนได้บอล
แต่โกนาไปเอาตอนท้าย
เอาใครจะได้แต้มเอาแล้วครับเรามาดูกันครับว่าจะมีอะไรชิบหายมั้ง อ้าวโกนาไวกว่าครับโกนาไวกว่าโกนาไวกว่า นั่ง โกนาได้หนึ่งแต้ม นี่นะ ไม่ครบไอ้ครบ เฮ้ยไม่ได้อันนี้โกง อันนี้โกงอันนี้โกง ติด
อุ้ยอุ้ย
เบนปล่อยปล่อยโอเค เอานู่นไปนู่นแล้ว ออกมา ออกไหมพ่อ ออกไหมพ่อ ผ่านที่หายแล้ว ผ่านหมดแล้ว
มันเหมือนเด็กโข่ง
ผ่านที่ไหนแล้ว
เด็กที่แบบ เอาแต่ตัว
เฮ้ย ให้เล่นกันทำไมเป็นอย่างนี้ เอ้าบอลไปไหน
ใต้โซฟา
นี่ นั่ง นั่ง เอานะ แล้วเขาได้หนึ่งแต้ม อันนี้โปนาหนึ่งแต้มตะขบหนึ่งแต้ม
โอ้ยดูเบน เบน
เบนพอ เบน ทำไมกัดพี่เขาอย่างนั้นอย่างเดียวเลยล่ะ อ่ะ เอาละครับ แต้มสุดท้ายใครจะได้ไป3แต้มพอไม่งั้นบ้านพังอ่ะเบนนู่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 นเบนนู่น
โอ้ย
เอาไม่มีใครได้นะไม่มีใครได้เอาใหม่ โอ้ยเบน เบนยัง เบน เก็บดีกว่าไหม ดูแล้วบ้านจะพังนะนี่ไม่เล่นกับเขาแล้ว
ไม่ชอบความรุนแรงจริงตัง
ทำไมต้องเอาทำไมต้องขู่เสียงดังด้วยไม่เอาหยุด พอเลิกเล่นกันเลยนะเนี้ย พอนะ พอนะสรุปมึงชนะมึงชนะ เก็บนะเก็บ เราไม่เล่นเรากัดแต่พี่เขา แล้วก็ห้องปิดไอ้นี้ด้วยกล้องมากเลยนะ กัดแต่พี่เขาตีเพี้ยเลยตีเพี้ยเลย หนูได้หนึ่งแต้มหนูไวมากลูก นั่นไม่ร่วมสนุกกับเขาเลย โอ้โหเต็มที่เลยเราอ่ะใส่เต็มที่เลยร้อนเลย
ก็เล่นแต่ว่า เล่นไม่แรงไงไม่ชอบเล่นแรง
ฮะ ใช่ใช่
ติงตังไม่ชอบเล่นแรง
ตังไม่ชอบเล่นแรง
พอเห็นแรงมันก็ไม่เล่นไง
ใช่ ไอ้นี่ก็สายกัดทำร้ายเพื่อนอย่างเดียว ไอ้ตัวที่เล่นจริงๆจะมีอยู่2ตัว จะเป็นไอ้โกนากับตะขบตะขบกินน้ำลูกมากินน้ำ
ขอไปกินน้ำไปลูก ไป
มากินนะก็ตอนแรกก็กะจะแกล้งตะขบเบาๆ ให้หัวชนก็สำเร็จไปแล้วก็ตัวอื่นเขาไม่เล่นก็ พอละเดี๋ยวเขาด่าเสียงดังเนาะ พอดีกว่า พอไหม พอยัง แล้วเมื่อไหร่จะส่องมาเนี่ย ไม่ส่องคนภาพไม่ถ่ายคนภาพถ่ายแต่หมา
หนูถ่ายไปเมื่อกี้หนูเพิ่งจะไปถ่ายหมาเมื่อกี้
ก็ยังคุยไม่เสร็จเลย
อ่ะเอาไป
ว่าไปอีกไม่ว่าแล้วแค่นี้แหละถ่ายมาต่อเลย ช่วยประชันเก่ง สอบถามเขาให้หน่อยดิ เขาต้องการอะไร
คุณตะขบคะ คุณต้องการอะไรคะ คุณท่านไม่ตอบค่ะ เอ้ย เจ็บ คุณท่านหาวเจ้าค่ะ คุณท่านหาวปากกว้างมากเจ้าค่ะ